สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ killerpass นะครับกับผมชัดอีกแล้วนะครับผมวันนี้กับผมก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับ 5 ทีมพรีเมียร์ลีกนะครับที่จะมีสิทธิ์ที่จะลุ้นแชมป์นะครับสำหรับในปีนี้นะผมตัดเกรดมาเลยนะครับที่จะลุ้นในพื้นที่ไปเป็นแชมป์ลีกแล้วก็เป็น 1 ใน 4 นะแล้วก็ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วมีการขับเคี่ยวนะผมเลือกมา 5 ทีมพอนะครับ5ทีมนี้จะประกอบด้วยลิเวอร์พูลแมนซิตี้เชลซีแมนยูแล้วก็สเปอร์นะครับผมเราจะไล่เรียงกันไปเลยนะครับสำหรับ 5 ทีมนี้นะครับทีมแรกที่ผมจะ พูดถึงก็ลิเวอร์พูลนะครับลิเวอร์พูลในฤดูกาล 2020 ถึง 2021 เนี่ยในฤดูกาลนี้ค่อนข้างที่จะมาดีในช่วงแรกๆนะครับแต่ก็ไปแพ้แอสตันวิลล่ามาอย่างไม่น่าเชื่อนะครับผมและผลงานค่อนข้างที่จะโอเคแล้วตอนนี้ก็เริ่มกลับมาแต่ปัญหาคือการมีการบาดเจ็บของฟานไดนะครับกองหลังของลิเวอร์พูลแล้วก็มีมาติที่เจ็บอีกนะครับแล้วก็มีฟาบินโญ่นะครับขนาดมัดเรียกฟานไดเจ็บปุ๊บเอา ฟาบินโญ่นะครับมาเล่นเป็นเซนเตอร์ก็ยังมีอาการบาดเจ็บรบกวนนะครับทำให้โจโกเมสเนี่ยก็เป็นกำลังหลักของกองหลังในชุดนี้นะครับก็จะมีเซนเตอร์ดาวรุ่งขึ้นมานะครับผมโดยปัญหาของเจอร์เก้นคล็อปในฤดูกาลนี้น่าจะเป็นที่กองหลังนะครับเพราะส่วนกองหน้ากองกลางกองกลางและผู้รักษาประตูเนี่ยน่าจะไม่มีปัญหาแต่อลิซอนเบเกอร์ก็ยังเจ็บอยู่นะก็ใช้ อาเดียนมาเป็นผู้รักษาประตูนะครับก็จะมีปัญหาในเรื่องของแผงหลังนะครับสำหรับลิเวอร์พูลในปีนี้แต่ถ้าเป็นเจอร์เก้นคล็อปในฤดูกาลที่ผ่านมาแล้วด้วยแผนการเล่นของเขาเนี่ยผมมองแล้วว่าแผนการเล่นเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะ โอเคเลยสำหรับผมนะ เพราะว่าเขาไม่น่าจะเรื่องเกมรุกเนี่ยคือสบายอยู่แล้วนะครับสบายอยู่แล้วเกมรุกกองกลางเกมรุกเนี่ยคือสบายอยู่แล้วนะครับคือใช้ผู้เล่นได้สบายอย่างได้ ดิโก้โจต้ามาเนี่ยก็ถือว่าเป็นนักเตะที่ค่อนข้างมี การปรับ เขาเรียกอะไรปรับ แผนการเล่นนะแล้วก็เข้ากับระบบทีมได้เร็วมากนะครับสามารถเป็น rotation ให้กับมาเน่ให้กับฟิบิโน่แล้วก็ให้กับซาร่าได้นะครับผมส่วนกองกลางก็เต็มแน่นเอียดอยู่แล้วครับก็มีแค่เทียโก้คันตาร่าที่ยังมีอาการบาดเจ็บอยู่นิดๆหน่อยเรียกความฟิตได้นะครับผมก็ลิเวอร์พูลในเจอร์เก้นคล็อปในฤดูกาลนี้ก็น่าเป็นห่วง ในเรื่องของ กองหลังเนาะกองหลังคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟเนี่ยค่อนข้างที่จะมีปัญหาในช่วงนี้นะครับถ้าจะกินฟอนไดเจ็บไปทั้งฤดูกาลเนี่ยก็น่าจะ หาตัวทดแทนมาได้นะครับ ก็น่าจะซัมเมอร์มกราก็น่าจะมีการเปิดน่าซื้อกองหลังสักตัวนะเพื่อให้ มีความมั่นใจในการที่จะลุ้นแชมป์มากขึ้นแต่เจอร์เก้นคล็อปเขาเล่นแผนดีอยู่แล้วนะครับคือเกมรุกเขาดีอยู่แล้วนะครับสำหรับเจอร์เก้นคล็อปไม่จำคือก็จะเล่นรัดกุมในเรื่องของเกมรับสักหน่อยนะครับผมหรือไม่ถ้าเกมรุกมันทำประตูได้เกมรับก็ไม่น่าจะมีปัญหานะครับสำหรับลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้นะครับก็มีสิทธิ์ที่จะลุ้นแชมป์เป็นปีสมัยที่2นะสำหรับลิเวอร์พูลนะผมมองว่าเป็นสมัยที่2นะครับผม น่าจะมีโอกาสมากที่สุดแล้วนะตอนนี้นะครับแต่ก็ยังต้องดูกันยาวๆนะครับผมแต่ก็ยังมีสิทธิ์มากกว่าทีมอื่นนะครับสำหรับผมนะต่อไปก็จะเป็นของแมนซิตี้นะแมนซิตี้ในของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าในฤดูกาลนี้ค่อนข้างจะมีปัญหาในเรื่องของช่วงแรกเขาอาจจะเป็นมองไปที่กองหลังนะครับผมแต่พอได้กองหลังมาเสริมเนี่ยปัญหาของเขาก็จะ คือในเรื่องของเกมรุกที่ค่อนข้างที่ทำประตูได้น้อยนะครับในฤดูกาลนี้นะครับถือถามว่าทำเกมรุกได้ดีแต่การจบสกอร์เนี่ยยังไม่ค่อยเด็ดขาดเท่าที่ควรไม่เหมือนฤดูกาลก่อนๆหน้านี้ที่ ยิงเป็นประตูนะครับผมเพราะเนื่องจากไอเกโลกุลแล้วก็กาเบรียลเคซุสเนี่ย มีปัญหาการบาดเจ็บนะครับกองหน้าหลักๆของเขาเนี่ยมีอาการบาดเจ็บทำให้แผนการเล่นของเป๊ปเนี่ยไม่มีกองหน้าที่จะคอยจบสกอร์นะครับสำหรับผมนะในความคิดผมนะน่าจะมีปัญหาตรงนี้นะครับสำหรับแมนซิตี้นะครับ ปัญหาของแมนซิตี้ในความคิดผมเนี่ยไอ้ตัวรุกเนี่ยด้านบนเนี่ยผมไม่ค่อยก็คือมีเรื่องของกุลกับกาเบรียลเคซุสอยู่แล้วนะครับแต่ปัญหาอีกจุดหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นปัญหาของเป๊ปมากที่สุดนั่นก็คือกองกลาง นะครับมิดฟิลด์ตัวตัดเกมเนี่ยเขาหรือมิดฟิลด์ตัวเซนเตอร์เนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยมากนะครับก็มีแค่กุนโดกันมีอะไรเฟอร์นันดินโญ่แล้วก็มีกุนแล้วก็มีใครกัน มีโรดี้นะครับแต่โรดี้เนี่ยเริ่มกลับมาเล่นดีแล้วนะครับเริ่มฟอร์มเริ่มดีแล้วปัญหาเขาก็คือเนี่ยแหละครับมิดฟิลด์ตัว3ตัวเนี้ยถ้ามีการบาดเจ็บรบกวนแล้วก็เฟอร์นันเนี่ยมันอายุ35เนาะ35 36แล้วก็กุนโดกันก็เพิ่งเรียกความฟิตกลับมาแล้วก็มีแค่โรดี้นะครับที่กำลังฟอร์มกำลัง ค่อนข้างที่จะดีขึ้นนะครับสำหรับโรดี้ในนัดเนี้ยครับเริ่มเหมือนแบบเรื่องความฟิตเริ่มมากลับมาแล้วนะครับสำหรับ โรดี้นะครับก็ปัญหาเขาคือเนี่ยแหละมิดฟิลด์ตรงนี้แหละที่จะคอยสกัด ให้กับกองหลังก่อนที่จะไปถึงประตูนะครับก่อนที่จะไปถึงกองหลังแล้วก็ไปถึงประตูเนี่ยคือมิดฟิลด์ตัวนี้ค่อนข้างที่จะมีปัญหานะครับผมว่ามีการเลือกใช้ได้น้อยลงนะครับคือมันแบบความยืดหยุ่นในการเลือกใช้มันจะน้อยนะครับผมถึงจะมีเดอะบอยมีกับโฟเดนมาแล้วแต่ถามว่าในมิดฟิลด์ตัวตัดเกมเนี่ยคือก็เป็นกำลังหลักของเป๊ปมา ทุกทีมนะที่เป๊ปเข้าไปคุมนะครับไม่ว่าจะเป็นบาร์เซโลนาไม่ว่าจะเป็นบาเยิร์นนะครับเป๊ปก็ค่อนข้างที่จะต้องมีมิดฟิลด์ตัว ตัดเกมนะครับผมคอยช่วยกองหลังเพราะว่าเนื่องจากเล่นเกมรุกเยอะนะครับก็ต้องใช้มิดฟิลด์ตัวตัดเกมเข้ามาช่วยนะครับในเกมรับนะครับผมปัญหาของแมนซิตี้ก็จะอยู่ที่ผมมองน่าจะอยู่ที่กองหน้าถ้า เอ็งโลกุลกลับมาได้กับกาเบรียลเคซุสกลับมาได้เนี่ยความโหดของแมนซิตี้น่าจะกลับมาเยอะขึ้นเพราะริมเส้นหรือตัวทำเกมเนี่ยค่อนข้างที่จะครบและสมบูรณ์และเริ่มสมบูรณ์แล้วนะครับก็เหลือแค่ กองหน้าของเขาที่ยังไม่มีตัวไหนมาแทนได้ไม่มีคนไหนมาแทนได้นะครับเพราะว่าต้องรอนะครับมันก็เป็นความโชคร้ายของกาเบรียลเคซุสนะที่แองเกโลกุลเนี่ย มันเริ่มมีอาการบาดเจ็บเริ่มอยู่ในช่วงบั้นปลายของอาชีพของเขาแล้วแต่กลายกลับเป็นว่า ยันมาเจ็บนะครับทำให้หมดโอกาสกลายเป็นตัวหลักของแมนซิตี้นะครับถ้ามีอยู่น่าจะช่วยแมนซิตี้ได้เยอะนะครับใน นัดหลายๆนัดที่ผ่านมานะครับสำหรับ แมนซิตี้ในฤดูกาลนี้นะครับผมต่อไปก็อีกทีมหนึ่งนะครับเป็นทีมจากเชลซีนะครับก็คือทีมจากลอนดอนอีกทีมหนึ่งที่มีสไตล์การเล่นที่ค่อนข้างที่จะเริ่มกลับมาเมื่อผู้เล่นเขาที่ซื้อมาทั้งหมด7ตัวเนี่ยได้เล่นและกลับมาเริ่มฟิตกันทุกคนเนี่ยอย่างติโมแมงเนอร์ก็เริ่มกลับมายิงนะครับไคฮาวเวิร์ดก็เริ่ม ปรับสภาพทีมได้ปรับแผนการเล่นได้เริ่มมีบทบาทกับการทำเกมเยอะขึ้นแล้วก็มีปูลิซิตเนี่ยริมเส้นเขาค่อนข้างจะโหดแล้วก็มีซีเอ็กอีกคนนึงนะโหผมบอกเลยสี่ประสานในตอนนี้ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับสำหรับเชลซีนะครับแล้วจะมีกองกลางตัวรับอย่าง กองเต้นะครับผู้ก็มีสิทธิ์ที่จะลุ้นแชมป์เลยนะครับสำหรับเชลซีในปีนี้นะครับขาดแค่สำหรับผมนะปัญหาของเขาเนี่ยคือความ เรียกอะไรอ่ะคือกองหลังเขาเนี่ยยังไม่ค่อยนิ่งเท่าที่ควรนะสำหรับผมนะในนั้นที่เจอเซาท์แฮมป์ตันก็เสมอไป 3-3 เนี่ยก็คือนำเขาไปแล้วก็กลับมาเสมอเนี่ยค่อนข้างจะมีปัญหาเรื่องสมาธินิดหน่อยนะครับสำหรับเชลซีนะครับแล้วก็ได้โกอย่างเมนดี้มาโอ้โหแม่งเขาสุดยอดเลยเมนดี้นะไม่เหมือนเกป้าผมยังงงเกป้าทำไม พอลงทีไรเชลซีเสียประตูทุกทีผมก็แปลกใจเหมือนกันนะครับแต่ถ้าเมนดี้ลงเนี่ยโอกาสเสียประตูค่อนข้างที่จะน้อยมากเลยนะครับสำหรับเชลซีนะครับของแฟรงค์แลมพาร์ดนะ ผมก็มองแล้วว่าเชลซีมีสิทธิ์ลุ้นมากพอสมควรนะครับถ้าผู้เล่นไม่มีการบาดเจ็บ เยอะนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าเรียกกลับมาเกือบหมดทุกคนแล้วนะครับ ได้ว่าซีเยก็เริ่มกลับมาแล้วก็น่าจะมีพิษสงแล้วก็ทำเกมได้ดีขึ้นนะครับสำหรับเชลซีเนี่ยผมว่าก็ มีสิทธิ์ลุ้นเลยแหละ1ใน3เนี่ยมีแน่นะครับในฤดูกาลนี้นะครับไม่น่าเกินนี้ไม่น่าจะหลุดนะเผลอๆมีสิทธิ์คว้าแชมป์ก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่า ดูแล้วตัวผู้เล่นเขา บาดเจ็บค่อนข้างจะน้อยแล้วเพราะว่ามีการบาดเจ็บมาก่อนหน้านี้แล้วก็เริ่มกลับมาเรื่อยๆแล้วเขาก็ยังก่อนหน้านี้ที่มีการบาดเจ็บเขาก็ยังรักษาฟอร์มการเล่นได้โอเคคงเส้นคงวานะครับก็ไปแพ้ลิเวอร์พูลแค่นัดเดียวนะครับ แล้วก็แต่ตอนนี้เขาเริ่มกลับมาแล้วนักเตะเขาที่ซื้อมาอย่างปูลิซิตอย่างตีโมแองเนอร์หรืออะไรเงี้ยที่ผมพูดไปเนี่ยค่อนข้างที่จะโอเคแล้วนะครับสำหรับเชลซีในฤดูกาลนี้นะครับผมในความคิดผมนะถ้าใครที่คิดว่า ไม่ใช่หรือว่าอะไรเงี้ยก็ลองคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนความคิดกันได้นะครับจะได้ทำได้ศึกษาได้ค้นคว้าด้วยกันนะครับผม และอีกทีมหนึ่งที่จะพูดไม่ได้นั่นก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผีแดงนะครับแมนยูในการทำทีมของโซชานะครับฤดูกาลนี้โคตรแปลกเลยเล่นในบ้านเล่นไม่ดีเลยครับสำหรับแมนยูแต่เล่นไปเยือนเนี่ยค่อนข้างที่จะมีภาษีที่ดีกว่าในฤดูกาลนี้แล้วถึงว่าในนัดล่าสุดจะแพ้อาร์เซนอลไปแล้วก็ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยอาจจะ แพ้ไออิตันบูมากาเคียไปนะครับเพราะว่า เล่นเกมรุกเกินไปแล้วก็คืออะไรประมาทด้วยนะครับสำหรับผมผมมองว่าเป็นการประมาทของนักเตะผู้เล่นแมนยูนะครับว่าขึงเขาแต่ไม่สามารถทำประตูได้แล้วก็เล่นกันแบบว่า ไม่ค่อยเป็นทีมเท่าไหร่นะครับโดยเฉพาะกองหน้าอย่างมาซิยาลที่จะมีโอกาสที่เขาค่อนข้างที่จะ สร้างโอกาสตัวเองแล้วก็ จะยิงเข้าแต่ประตูนะครับก็ทำแต่ก็ทำได้นะครับ1ลูกก็ถือว่าโอเคนะครับแต่ด้วยกองหลังแล้วก็มิดฟิลด์ตัวรับเนี่ยของแมนยูเนี่ยค่อนข้างที่จะมีปัญหานะครับอย่างมาติดเนี่ยเล่นบอลสไตล์ทีนี้บอลสไตล์ใหม่เนี่ยมันต้องใช้กองกลางที่ค่อนข้างที่จะมี speed นะครับแล้วก็มีความกระละกำลังอย่างกองเต้เหมือนคล้ายๆกองเต้เนี่ยวิ่งเข้ามาไล่ตัดเกมนะครับเพื่อที่จะช่วยแบ่งเบาภาระของกองหลังแต่ด้วยมาติดเป็นสไตล์บอลดักทางแล้วก็มีความช้านะครับทำให้ เพื่อน อย่างแม็กไวร์ก็ช้าอยู่แล้วนะครับทำให้กองหลังแมนยูเนี่ยมีช่องโหว่เยอะนะครับเพราะว่าเล่นริมเส้นด้วยแล้วก็การเติมเกมเนี่ยไม่สามารถทดแทนตำแหน่งกันได้นะครับก็เลยทำให้มีช่องโหว่นิดหน่อยนะครับสำหรับแมนยูในฤดูกาลนี้นะครับแต่ถามว่าด้วยแผนโซชาด้วยทีมเนี่ยทีมระดับเนี้ยผมมั่นใจนะแมนยูอย่างปีที่แล้วเนี่ยเห็นปะ อยู่กลางหลังไอ้คือแบบช่วงท้ายเนี่ยพอจากหลังจากโควิดกลับมาเนี่ยเขาก็ทำผลงานได้ดีจนขึ้นมาเป็นอันดับ3นะครับผมว่าก็โซชาก็น่าจะมีสิทธิ์ในปีนี้นะที่จะทำขึ้นมาได้ในอันดับ1ใน4นะครับสำหรับผมนะอาจจะไม่ถึงแชมป์อ่ะแต่ก็อาจจะได้2ใน3 2ใน4เนี่ยแหละสำหรับแมนยูนะผมว่าก็ยังมีสิทธิ์นะครับสำหรับการทำทีมของโซชาในฤดูกาลนี้นะครับผม ก็ปัญหาหลักๆของแมนยูก็คือความนิ่งนะครับแล้วก็เกมในบ้านเนี่ยยังไม่ค่อยจะโอเคสักเท่าไหร่นะครับสำหรับแมนยูในฤดูกาลนี้นะก็ต้องรอชมกันต่อนะครับว่าแมนยูเนี่ยจะกลับมาไหม ในการทำทีมของโซชาเนี่ยผมว่ามันก็ต้องมีทีเด็ดบ้างนะได้คาวานี่มาก็ยังปรับสภาพไม่ได้ถึงปรับสภาพได้ก็น่าจะทำให้ช่วยแมนยูได้เยอะนะครับโดยปัญหาแมนยูที่ผมเห็นก็คือริมเส้นเนี่ยก็คือยังไม่ค่อยที่จะหวือหวายังไม่ค่อยจี๊ดจ๊าดมากเท่าที่ควรนะครับแต่ก็ยังไงก็ต้องผมว่าทีมใหญ่อ่ะ มันเป็นทีมที่ใหญ่อ่ะแล้วมันจะไม่ให้ไปเล่นยูโรปาลีกมันคงเป็นไปได้ยากนะครับฤดูกาลนี้ก็อาจจะมีสิทธิ์ลุ้นไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเหมือนเดิมนะครับสำหรับแมนยูนะครับก็ไปลุ้นผลงานในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกันนะครับสำหรับแมนยูก็น่าจะเข้ารอบได้สบายๆนะครับถึงจะแพ้มาแล้วชนะมา2นัดก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับแมนยูในฤดูกาลนี้ ต่อไปก็อีกทีมหนึ่งก็เป็นสเปอร์นะครับสเปอร์ในการทำทีมของโจเซ่มูรินโญ่เนี่ยผมต้องบอกได้เลยว่ามูรินโญ่เนี่ยเป็นคนที่มีแผนการเล่นที่ค่อนข้างที่จะรัดกุมมากนะครับผม แล้วก็มีเกมรุกแล้วก็ใช้จังหวะโต้กลับได้ดีนะครับแล้วโดยการที่การมาของแกเนตเบลเนี่ยก็ทำให้มิติในเกมรุกของสเปอร์เนี่ยค่อนข้างที่จะดีขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการดึงเคนมาพักบอลแล้วก็จ่ายให้กับ ซองเฮืองมินหรือไม่ก็แกเนตเบลหรือให้กับมุลล่าหรือให้กับเบิร์กไวหรืออะไรเงี้ยนะครับคือนักเตะเขาเนี่ยค่อนข้างที่แต่ตอนเนี้ย นักเตะเขาการบาดเจ็บค่อนข้างที่จะน้อยนะครับก็มีอะไร โรเซนโซนะที่ยังเจ็บอยู่นะครับก็ แค่ไม่เป็นไรครับเพราะว่าสไตล์ของ มูรินโญ่เนี่ยเขาไม่ค่อยใช้มิดฟิลด์ตัวรุกเท่าไหร่นะครับเขาจะใช้มิดฟิลด์ตัวกลางส่วนใหญ่นะครับแล้วก็มีการวางยาวที่ดีและการตัดเกมช่วยเกมรับได้ดีครับ สำหรับมูรินโญ่เนี่ยคือแผนเขาเน้นรับอยู่แล้วนะครับคือเขาจะเล่นแบบรัดกุมนะครับไม่ได้แบบว่าบุกแบบ บี้มากนะครับคืออาจจะบุกเพื่อเอาประตูไปก่อนแล้วก็มาตั้งรับแล้วก็เน้นโซนแล้วก็เน้นการเข้าทำเกมคือคุมจังหวะ tempo ของความเร็วของฟุตบอลไปเลยนะครับคือแบบเคาะบอลไปเคาะบอลมานะครับคือไม่ได้แบบว่า คุมแบบเล่นแบบ โฉงชางบุกอย่างเดียวนะครับคือเขาก็ต้องเน้นผลและเน้นสกอร์ด้วยนะครับสำหรับสเปอร์แต่ฤดูกาลนี้สเปอร์ข้อเสียเขามีอยู่อย่างเนี้ยที่ผมคิดไว้เลยนะ คือหนึ่งเลยนะที่ผมคิดเลยคือกองหลังเนี่ยค่อนข้างที่จะสมาธิหลุดสมาธิบ่อยนะครับในหลายนัดนะครับในบ้านเนี่ยที่จะชนะแต่กลับมาช่วงโดนทดเวลาบาดเจ็บ ที่เสมออย่างเช่นนัดแรกที่เล่นในบ้านแล้วเสมอกับนิวคาสเซิลมาโดน VAR นัดที่2ที่เล่นในบ้านเจอกับใครอ่ะ เจอกับเวสต์แฮมมั้งที่นำเขาไป 3-0 เหลือ10 นาทีจะหมดเวลาก็โดนตีเสมอ 3-3 นะครับผมก็เลยมองว่าโอ้โห มันแก้ไม่ได้นะครับมูรินโญ่ตอนนี้ยังแก้ปัญหาตรงนี้ไม่ได้เลยนะครับที่ทำให้สเปอร์เนี่ยมีสมาธิกับเกมมากขึ้นนะครับในช่วงเวลาที่เราได้เปรียบ นะครับสเปอร์ก็ยังจะ คือตรงนี้นะครับคือปัญหาของสเปอร์เลยถ้าสามารถ มูรินโญ่สามารถแก้ปัญหาตรงนี้ได้นะผมว่าสเปอร์ก็เป็นอีกทีมหนึ่งที่น่ากลัวพอสมควรนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าการเจอทีมใหญ่นะครับเขาจะสามารถที่จะประคับประคองและเก็บแต้มได้ไหมอย่างเช่นว่าเจออย่างลิเวอร์พูลแมนซิตี้อย่างเงี้ยสเปอร์เจอกับเชลซีอย่างเงี้ยสามารถที่จะ เก็บแต้มได้ไหมในการไปเยือนนะครับถ้าสามารถเก็บแต้มได้แล้วก็กลับมาเล่นในบ้านมีการชนะบ้างสลับเสมออะไรเงี้ยผมว่าก็มีสิทธิ์ลุ้นนะครับสำหรับสเปอร์ในฤดูกาลนี้ ก็ค่อนข้างที่จะโหดนะแล้วมีเกเนตเบลเนี่ยคือเกเนตเบลเขาก็ต้องกลับมาเรียกฟอร์มเก่งของเขาได้อยู่แล้วครับแล้วเล่นในอังกฤษเนี่ยก็ ที่ได้ลงไปเป็นตัวสำรองหรืออะไรเงี้ยก็เริ่มมีพิษสงแล้วก็มีบทบาทมากขึ้นนะครับแล้วก็ เขาเรียกอะไรชั้นเชิงของนักเตะเนี่ยค่อนข้างที่จะดีอยู่แล้วครับสำหรับเกเนตเบลยิ่งไปฝึกทักษะในของสเปนมาด้วยก็มีการ เลี้ยงการอะไรเงี้ยค่อนข้างที่จะ หวือหวามากขึ้นนะครับแล้วด้วยอายุที่เริ่มเยอะแล้วครับ30 31แล้วครับสำหรับเกเนตเบลก็ต้องทำผลงานตอนนี้ให้มันดีขึ้นนะครับก่อนที่จะไปเป็นโปรกอล์ฟนะครับสำหรับเกเนตเบลก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ที่ผมจะพูดถึง5ทีมนะครับเพื่อนๆคิดกันยังไงบ้างครับสำหรับ5ทีมเนี้ย แล้วเพื่อนๆคิดว่าจะมีทีมอื่นไหมที่เข้ามาที่จะมาแย่งชิงในตำแหน่ง1ใน4หรือ1ใน5ของ ฟุตบอลอังกฤษนะครับในพื้นที่ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหรือแชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับผมอย่างผมว่าน่าจะเป็นลิเวอร์พูลเนี่ยแหละปีนี้ที่ค่อนข้างที่จะ มาดีนะครับแล้วขับเคี่ยวกับแมนซิตี้กับเชลซีเนี่ยผมว่า3ทีมเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะขับเคี่ยวกัน นะครับส่วนในพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยก็จะเป็นแมนยูกับสเปอร์นะครับที่จะขับเคี่ยวกันเพื่อที่จะได้โควต้าไปบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับส่วนเอเวอร์ตันผมว่ายัง ด้วยผู้เล่นบาดเจ็บแล้วก็เทคนิคเดิมๆของ อันเชลติยังไม่ค่อยที่จะแก้ปัญหาได้นะครับตอนนี้ก็ยังเป็นทีมขนาดที่ค่อนข้างกลางไปถึงต่ำนะครับผมเป็นเกรด B เกรด C เงี้ย C บวกหรือเกรด B ลบอย่างเงี้ยครับสำหรับเอเวอร์ตันนะก็เล่นดีนะครับในฤดูกาลที่ผ่านมาแต่เริ่มมีอาการบาดเจ็บก็เลยทำให้ผมว่าน่าจะไม่ได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอาจจะมีลุ้นถึงการตารางถึงไปยูโรปาลีกนะครับส่วนอาร์เซนอลก็เกมรุกค่อนข้างที่จะมีปัญหาสำหรับผมนะผมมองว่าเกมรุกค่อนข้างที่จะมีปัญหาค่อนข้างที่จะฝืดสำหรับอาร์เซนอลนะครับแต่ส่วนเกมรับเนี่ยเล่นดีแล้วนะครับก็เลยตัดทิ้งไปสำหรับอาร์เซนอล เอเวอร์ตันนะครับก็อาจจะไปเล่นยูโรปาลีกนะครับผมในฤดูกาลนี้อย่างวูฟก็น่าจะมีสิทธิ์ลุ้นไปยูโรปาลีกเหมือนกันนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับถ้าเผื่อเพื่อนๆคนไหนคิดต่างหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมว่าจะได้มาช่วยกันพัฒนาปรับปรุงช่องผมให้มันดีขึ้นนะครับต่อไปจะเป็นคลิปอะไรนั้นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ